ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชินอร่อยจริงต้องลอง ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
หนาวลมหวนจวนแจ้ง น้ำค้างแรงโปรยมา คิดถึงสาวบ้านนาหน้ามนคนงามข้าง บ้าน ไกลนางไกลนา มาไกล ไปเป็นทหาร เข้าในกรมกองสองเดือนผ่านพ้นฐานคนใหม่ ห่วงตาหวานน้อง ที่เคยจ้องมองตา ห่วงแก้มแดงแดงซ้ายขวากลัวมดมาตอมตาย บัวตูมตึงตึงคู่นั้น ปมพี่พันให้ไว้ ห่วงทั้งอกเอวหลังไหลห่วงนอกห่วงใน ทุกวัน ยามศึกเรารบ ยามสงบช่วยประชาชน ทอทหารอดทนไม่มีสิทธิ์บน อะไรทั้งนั้น ชาวบ้านมีทุกข์ มาปลุกได้ถึงกองพัน หน้าที่สำคัญ ทหารต้องทุ่มเทใจ ว่างงานวันไหน จะลานายไปหา ให้เจ้าแกงส้มปลาไว้รอใส่หม้อใหม่ เพียงปีสองปีนั่นหนอน้องคงรอพี่ไว้ นานอกนาใน พื้นใหญ่จงเก็บไว้รอพี่ ว่างงานวันไหน จะลานายไปหา ให้เจ้าแกงส้มปลาไว้รอใส่หม้อใหม่ๆเพียงปีสองปีนั่นหนอน้องคงรอพี่ไว้ นานอกนาในพื้นใหญ่จงเก็บไว้รอพี่
โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตุ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้
้ม
ผม
ชมด้วยคร
สัวัสดีค
บ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุก่ท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งนะครับ
ะ
เราพบกันเช่นเคย
ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาแต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งหลังจากจบรายการของเรา จะเป็นการถ่ายทอดสดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
นะครับ วันนี้เราเริ่มเปิดรายการกันด้วยเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ตุ้มจ่านกร้องเข็นออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันชื่อเพลงว่า
อืม
ทหารใหม่ไกลแฟนครับผม
โอ้โห
อืมนะ
ครับ
นะฮะ
แต่ก่อนที่คุยกับตุ้มเดี๋ยวขอเฉลยคำถามเมื่อวานนี้ก่อนได้ไหมคุณนะคะสำหรับคำถามนะคะที่ให้คุณคุณได้ร่วมสนุกกันเพื่อที่จะลุ้นรับเสื้อทีเชิ้ตคอลเลคชันใหม่ล่าสุดสามรางวัลด้วยกันนะคะเฉลยก็คือบาวี
ฮะ ได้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 
Rsiam นั่นเองเป็นนักร้องทหารอากาศนะคะแสดงความยินดีกับสามท่านผู้โชคดีด้วยค่ะนะคะ
อ่ารับเสื้อกันไปเลยนะฮะคนละหนึ่งตัวนั่นเองวันนี้ก็มีคำถามเหมือนกันแต่ว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับตุ้มโดยเฉพาะเลย
ค่ะ ค่ะ คำถามเกี่ยวกับตุ้มเลย อืม
อ่าไปดูคำถามกันนะฮะวันนี้ถามว่าตุ้มจ่านกร้องเป็นคนจังหวัดอะไรระหว่างพิษณุโลก
ช้อยที่หนึ่ง ช้อยที่สอง
กับ กรุงเทพอ่าให้เจ้าตัวให้เจ้าตัวแบบแย้มๆหน่อยเอออำเภออะไร
นะ ตุ้มตุ้มอำเภออะไรอะตุ้มตุ้มตุ้มเกิดตุ้มอยู่อำเภออะไร
เป็นคนอำเภอวังทองครับผม
เหรอ
วังทองเหรอ
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไร
ฮะ
วังทองก็ต้องพิษณุโลกสิคุณ
จังหวัดอะไร อ๋อพิษณุโลกเหรอ
วังทองก็ต้องพิษณุโลก
เมื่อกี้
เออจะตอบข้อสองก็ผิดอะสิ
เมื่อกี้เพิ่งถามไปไม่ใช่ฮะ
เออเออ
เออนะ
ถ้าตอบข้อสองก็ผิดอะสิต้องตอบข้อ
อ่ะ
อ๋อ
หนึ่งป่ะ
เออก็ต้องตอบข้อหนึ่งนะถ้าอยากได้เสื้อก็ต้องตอบข้อหนึ่งนะคะพิมพ์เลยนะคะเลขหนึ่งแล้วก็ส่งมาที่
เออ
สี่หกแปดเก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ยิ่งส่งมากมีโอกาสมากค่ะ
ใช่เมื่อสักครู่นี้ทหารใหม่ไกลแฟนเป็นผลงานของใครยังไงครับ
ครับผมเพลงนี้เป็นคำร้องทำนองของครูชลธีธารทองครับ
โอ้โห
โอ
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นศิษย์ลูกศิษย์ก้นกุฏิของครูชลธีอีกคนหนึ่งเลยได้
้เทวดาเพลง อืม
<laughs> ครับผม
เพลงครูมาหลายเพลงมากในอัลบั้มชุดนี้
ครับผม ก็ครูเอามาให้หลายเพลงครับ
ครับ
แต่ว่าเราหยิบเพลงนี้มาเพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศ
เกาะ
อืม
ในช่วงนี้ด้วย
กระแสเกี่ยวกับเรื่องของทหารทหารอะไรอย่างนี้
ใช่
อ๋
เปล่า
ครับผม
อ
อ่าครับ
อืม
นะฮะจริงๆแล้วก็คือหลังก่อนหน้านี้จะจำได้ว่ามีเพลงเพลงหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแจ้งเกิดให้กับตุ้มจ่านกร้องเลยก็คือเดือนหงายที่ชายแดน ก็เป็นเพลงทหารเหมือนกัน
ครับผม เป็นเพลงทหารนะครับ
อืมทำไมล่ะเออ
เอาอย่างนี้จะมีซีรีส์เกี่ยวกับทหารทหารตามมาอีกไหม
เออหรือเปล่าเออยังไงยังไง
อ๋อ ก็ยังยังครับผมตอนนี้ก็ลองลองลองเพลงนี้ไปก่อนครับแต่ถ้าแต่ถ้าคนชอบเพลงทหารเยอะๆนี่อาจจะทำทั้งอัลบั้มเลยก็ได้ฮะ
อืม เป็นอัลบั้มทหารเลย
เอ
<laughs>
นะ
อ
อัลบั้มเพลงทหาร
เอ
เอาใจเลยทีเดียวนะ
ไปเลยฮะ ครับผม
อนะแล้วจริงๆอยากเป็นทหารป่ะ
เออ
จริงๆอะครับก็อยาก
เออ ความฝันอะไรเงี้ย
เป็น
ถ้าไม่เป็นนักร้องอ่ะ
เป็นความฝันตอนเด็กผมฮะเป็นทหารอยากเป็นฮะอยากเป็นมากเลยแล้วก็ตอนนั้นก็ตอนม.ปลายก็มีโอกาสได้เรียนรอดอด้วยโอ้โห
อืม อ๋
เออเท่ไหม
เท่
อ
ล่ะ
มากฮะเท่ครับ
เท่มากคุณสุภ
เออ
เท่
วรรณนี่ก็มีความฝันเหมือนกัน
อะไรคะ ฟันยังเป็นไร
อยากเป็นเมียทหาร
ว้าย
แต่ว่าพอในเรื่องของความจริงกลายเป็นเมียดีเจไป
พลาดนะ
โอ้โห
เออ
เออ
พลาดไปอุ้ยอยากดาวน์โหลดแต่เพลงนี้เพราะอ่ะ
นะฮะ เออนั่นน่ะสิ
ครับ
มีคนบอกอยากดาวน์โหลดอ่ะ
เพราะ เออมีมีดาวน์โหลดยัง
มีครับผมมีมีดาวน์โหลดแล้วนะครับก็ดอกจันแปดแปดแปดครับสำหรับระบบ
คือ อืม
เอ ไอ เอส แล้วก็ ดี แท็ก นะครับสำหรับระบบ
อ่าก็
อืม
True ก็ดอกจันแปดสี่ตัว
แปดสี่ตัวแล้วอย่าลืมโทรออกด้วยแ
อ่
ใช่ครับ
ล้วก็ไปบอกได้เลยว่าเป็นเพลงตุ้มจ่านกร้อง
าจ้ะ
ครับ
เขาจะมีบอกว่าทุกเพลงเลยที
ค่ะ
ทุกเพลง
เดียว นะฮะพูดถึงมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับท่านผู้ชมเรียกว่าออกอากาศมาปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ดูกันแล้วเพราะว่าเพิ่งถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จไปหมาดๆเลยนะครับเห็นบอกว่านางเอกมิวสิกวิดีโอน่ารักมาก
อืมนะฮะ ทำไมคะ ใครเล่น
น่ารักครับน่ารักครับผม
จริงป่ะ
ใครคะ
ใครใครใคร
น้องใจแก้วณัฐการครับซึ่งเป็น
อ๋อนักร้องร่วมค่าย
ใช่ครับผมเป็นนักร้องอ่า
อืม
น้องน้องน้องในค่ายน่ารัก
ทำไมต้องน้องน้องน้องมาติดอ่างอะไรอย่างนั้นฮะ
อ๋อ เออเออเออดู ดูดูประหม่าใช่
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนเข้านี่คือแซวผมไว้ไงผมก็เลยกลัวที่ว่าจะ
เออ เอ้ย
อ่าแน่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 
<laughs> ครับ
แต่พระเอกทำไมไม่ใช่เรา
ก็นั่นน่ะสิ
เออนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิครับ
เออ
ถามถามทางค่ายชัวร์มะ
เขา คือคือเขาอาจจะอ่าผมนี่อยากเล่นอยู่แล้วครับเพราะว่าผมบอกทางผู้ใหญ่มาแล้วผมอยากเล่นเป็นพระเอกนะอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ครับแต่ว่าดูรู้แล้วน้องคงไม่อยากเล่นกับเราอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
<laughs> รู้สึกว่าจะพลาดกันมาแบบว่า
พลาดกันมา
เออพลาด
หลายแมตช์แล้ว
เรื่อยๆ
กันมาเ
นะ
ครับ
พราะเพราะว่าตอนตอนอ่าดูเหมือนว่าจะมีแค่รักข้ามคลองอยู่อันเดียวมั้ง
ใช่ครับผม
ที่ตุ้มเล่นเอง
อืม
ครับ
อืม
พอหลังจากนั้นเพลงที่สองเขาสามสิบวันทันสามปีก็ไม่ได้เล่นก็อดเล่นอีก
เออ
นางเอกสวยมากแต่ตุ้มพลาดตลอดเลยนางเอกสวยๆอะ
ครับ ก็ถ้าเพลงไหนนางเอกสวยผมจะไม่ได้เล่นฮะ
เออ เออ
เออร้องเพลงเดียวกับแม่สิเดี๋ยวเอาน้องน้อยไปเล่น
วาย
ขอบคุณมาก <laughs> นะแล้ว เป็นยังไงบ้างเอ่อน้องใจแก้วมาเล่นเขา
<laughs> ครับ
เออ
ลองคอมเมนต์น้องเขาหน่อยสิ
เอ่อเท่าที่ที่ได้ดูแล้วนะครับก็
ค่ะ
น้องเล่นผ่านมาก
อ่า
คือเล่นเล่นบทบาทได้ได้โอเคมากเลยครับ
อืม อื
เข้ากับเข้ากับอ่าพระเอกได้ดีมากเลยในไม่ไม่ว่าการจะเป็นการสื่ออารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
สายตาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อะไรอย่างนี้นะ
น้องเขาเก่งนะเก่ง
เขาบอกว่าเพลงในอัลบั้มชุดนี้เนี่ยมีเพลงเด็ดๆหลายๆเพลงมากเพราะว่าเป็นนักร้องที่ออกมาเต็มๆอัลบั้มเลยนะฮะนอกเหนือจากจะรักข้ามคลองเขาสามสิบวันฉันสามปีหรือว่าจะเป็นเปิดตัวเปิดใจซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็มาร่วมเปิดในรายการของเราด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งมีมารักกันนะเดือนหงายที่ชายแดนแล้วก็ล่าสุดเพลงนี้เลยนะครับทหารใหม่
โอ้ อ่า อ่า ค่ะ
หารใหม่
ไกลแฟน
ไรแฟน
ครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาดูมิวสิกวิดีโอเพลงทหารใหม่ไกลแฟน
ค่ะ เพลงไหน อ๋อเพลงนี้เลยนะ
อ่า
ไอ้ไม่ใช่เดือนหงายที่ชายแดนเอออยากดูมากนะครับเพราะว่าเพลงเพราะด้วยแล้วก็มิวสิกวิดีโอก็ความหมายดีด้วยสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามครับในช่วงที่สองกับข่าวลูกทุ่งครับ
เพลงเดินหงายเออ ค่ะ
ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้าสนใจติดต่อ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ ถึง สาม
แหมได้แต่งทหารด้วยสมใจอยากเลยป่ะ
ครับผม
ความฝันเนี่ย
ครับผม
เป็นความฝันเลย
<chuckles> ความฝันฮะ
นะตอนถ่ายเป็นไงยุ่งเยอะไหม
เยอะอยู่ครับประมาณตีหนึ่งตีสองฮะได้ครับ
จริงเหรอ
แต่ที่แน่คือขัดจิตอะไรรู้ไหม
ทำไม
ฮะ
เล่นคนเดียวไม่มีนางเอกมิวสิก
อ่า
มีทหารที่อยู่ข้างหลังนั่นแหละ
ใคร ไม่ใช่
<chuckles>
ไม่ใช่
เป็นทหารหญิงเปล่า
<laughs> ที่อย่างเงี้ยก็ให้เธอเล่น
เออ
ใช่ฮะ
เออ
เออ
นะ
เอ๊ะยังไงต้นสังกัดเธอเนี่ยฮะ
ครับก็ <chuckles> ก็คงคงคงจะเป็นอ่าน่าจะเป็นชุดใหม่ฮะน่าจะให้เราได้เล่นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิเพลง เหรอเขากลัวเขา
เออ
ครับ
กลัวตกเป็นข่าวหรือเปล่าเพราะว่าตุ้มไปใกล้ชิดใครอะไรยังไงเนี่ยจะแบบว่าเหมือนมีข่าวกุบกุบกิบกิบ
ครับ อ่า เป็นเรื่องทุกทีเลยใช่ไหมฮะ
เออ
เออหยอดขนมทองหยอดเขาบ้าง
อะ อ่
อ่
แจกขนม
า
า
จีบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอออะ
หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เออแล้วถ้าเลือกนางเอกมิวสิกวิดีโอเองได้
อ๋อเหรอ
ในค่ายเลือกใคร
ฮะ
อย่าบอกว่าเลือกพี่มนต์สิทธิ์นะ
เอ่อ
ไม่ใช่ผู้หญิงสิผู้หญิง
โกรธเลยอ่ะ เขาบอกว่ามนต์สิทธิ์คำสร้อยโกรธเลยอ่ะ
เลือกใครเลือกใครเลือกใครในค่ายอ่ะ
ผมเลือกไม่ถูกครับพี่
น่ะหลายใจนะเธออ่ะ
อืม หายใจ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ต้องดูต้องดูเพลงด้วยไงฮะถ้าเพลงแบบอ่าเพลงหวานๆก็ต้องคงจะเป็นคนหน้าหวานๆนะฮะ
เออ อ๋อ ใคร ใครล่ะหน้าแบบ
สาวแย้สาวแย้ฉันว่าสาวแย้สาวแย้
นั่นไงฮะ
เอาอีกแล้ว
เข้าที่สุด
พี่สาวแย่ฮะ
กับเพลงหวานๆนางเข้าที่สุดละเออเพลงนี้ได้บอยเขมราชมาแต่งให้
เออ นะ
ใช่ครับ
อืม
พอหลังจากนี้เพลงนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ครองอันดับหนึ่งอยู่หลายสัปดาห์เลยที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยพอกระแสเพลงเริ่มมามีคนพูดถึง โทรหาบอยบ้างไหมบอกเจอบอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ก็อาจารย์บอยนี่ไม่ค่อยได้เจอครับเพราะว่าอาจารย์บอยนี่จะส่วนมากก็จะอยู่อยู่อาจารย์เขาจะไปเชียงใหม่บ้างแล้วก็อยู่
อืม
ค่ะ
เออชีพจรรองเท้านะคนนี้อืม
กรุงเทพบ้างอะไรเงี้ย ใช่ครับคืองานเขาเยอะด้วยไงครับ
ใช่
อืม
ก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้เจอส่วนมากก็จะคุยในเฟซกัน
เออเออเป็นยังไงบ้างพอคุยกันแล้วว่าเพลงนี้แบบอุ้ยสุดยอด
ครับคุยไลน์กัน อาจารย์เขาก็ ดีใจด้วยอ่าครับผมอ่าผมก็ขอบคุณอาจารย์ครับอ่าเพลงนี้ที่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 อ่าจริงๆเป็น
อืม
ที่เขียนให้อืม
เพลงที่เลือก เป็นเพลงที่เลือกเลยเลือกที่แรกเลยฮะเอามาให้ปุ๊บก็เลือกไว้เลยเพลงนี้
อืม
โอ้โดนใจเลย
อ๋อโดน
ใช่ครับ
ใช่ไหมพอเห็นแล้วก็โดน
เลย
ใช่ครับ
เลยใช่ไหม
ยิ่งไกด์ของอาจารย์นี่ยิ่งเพราะกว่านี้ฮะ
อืม อ๋อเหรออ๋อบอยเก็บมาแล้วก็ร้องไกด์มาให้
<laughs> เพราะ ใช่ครับเขาเขาจะไกด์มาเป็นกีตาร์โปร่งแบบเกามามันก็จะฟังแบบเหงาๆ
อ่า
อ
อะไรเงี้ยมันจะเหืงากว่า
ม
อ๋อ
นี้อีกฮะ
ตอนร้องนึกถึงอะไรเพลงเนี้ยตุ้ม
อ่าก็จินตนาการไปฮะว่าว่าเราอ่าอยู่ในที่มืดๆแล้วแบบคิดถึงแฟนอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับคือแบบเนื้อเพลงมันพาไปครับ
อืม
ถือว่าเราโชคดีมาเพราะว่าถือได้ว่าในยุทธจักรของเพลงลูกทุ่งตอนนี้เนี่ยเพลงลูกทุ่งแท้ๆแบบนี้มันเกิดยากเพราะว่าลูกทุ่งในช่วงปีสองปีเนี่ยมันกลายพันธุ์ไปถึงแบบว่า
ครับ
อืม
แบบใหม่ๆแล้วแล้วอยู่ดีๆเราฝ่าวงล้อมฟิวเข้ามาแบบ
ครับผม
อืม
นี้เลย
<laughs> ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ยังคงไว้ครับเพื่อเพื่อที่จะคนที่รักเพลงลูกทุ่งจริงๆนี่ได้ยังได้ฟัง
อืม อืม
อยากฟังก็ได้ฟังแบบนี้ครับ
ครับนะฮะพฤษภาคมนี้เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์ในการทำงานที่
อืม
ครับ
กำลังจะอยู่ในแผนด้วยนั่นก็คืออะไรครับ
ก็เป็นเพลงเป็นเพลงที่เทิดพระเกียรติครับสมเด็จพระเทพครับผม
อ๋อ
ได้ได้ร่วมทางผู้ใหญ่เขาให้โอกาสนะครับก็จะมีศิลปินพี่ๆรุ่นพี่หลายคนครับ
ครับ
อืม
อืม
เพียบเลยครับแล้วก็รวมทั้ง ให้ผมด้วยเป็นเป็นส่วนหนึ่งในนั้นครับผม
ค่ะ
ซึ่งเป็นน่าจะเป็นนักร้องที่อายุน้อยที่สุดฮะที่อยู่ในนั้นนะครับ
อืม อ๋
อื
ครับ
ม
อก็คือเป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่ๆเกือบจะ
ค่ะ
รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ
ทั้งหมดเลย
อืมนะคะ
ใช่ครับ
นะฮะ
จะได้ฟังประมาณช่วงไหนคะ
น่าจะเป็นพฤษภาครับผม
ชื่อเพลงนี้พอ
อืม
พฤษภายังครับตอนนี้
ทราบยังคะ อืม
คือมีมีมีทั้งร้องกลุ่มด้วยแล้วก็อาจจะมีร้องเดี่ยวด้วยเนี่ยวันนี้ก็ต้องไปเอาไกด์กับครูแดน
โอ้
อ๋อ
บุรีรัมย์ครับ
อ๋อที่เราเห็นที่ภาพที่ห้องอัดเฮียเซียหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ที่
อ่
ใช่ครับผม
ไปเจอมีคุณดำรงมีคุณมนต์สิทธิ์
า อ๋อโอ้รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้น
ครับ
โอ้รุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เลยอ่ะ
ครับผม
นะฮะอืมนะครับอ่ะพูดถึงให้ฝากอัลบั้มชุดนี้นอกเหนือจากจะมีหลายๆเพลงที่เราได้ทยอยทยอยแนะนำกันไปแล้วตุ้มก็มาเปิดแบบว่าซิงเกิลใหม่ๆกับรายการข่าวลูกทุ่งทุกครั้งเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
พอแบบส่งเพลงนี้มาปั๊บอย่างที่บอกว่าคือเขาไม่ทำเป็นแค่ซิงเกิลไงเขา
ครับ
เขาทำเป็นเต็มอัลบั้มเลย
ทำมาเต็มอัลบั้ม
ก็ยังจะได้มาอีกหลายครั้งครับเพราะว่าเหลือในเพลงในอัลบั้มอีกเยอะเลยครับ
เป็น อ๋อ
เออ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ยินดี
ครับผม
นะคะถ้าเดือนหน้าปล่อยเพลงใหม่มาเดี๋ยวเชิญมาอีกนะฮะ
มาอีกฮะ
เออค่ะ
อ่ะอย่าลืมนั้นเน้นย้ำเบอร์ดาวน์โหลดนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะ
ครับผม
ค่ะ
ได้เพลงของตุ้มจ่านกร้องนะครับอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดใช้ระบบ เอ ไอ เอส กับ ดี แท็ก นะครับกดดอกจันแปดแปด
ค่ะ
แปด
ค่ะ
แล้วก็โทรออกถ้าเป็น True ดอกจันแปดสี่ตัวแล้วกดโทรออกนะครับส่วนท้ายรายการของเราเน้นย้ำสำหรับเรื่องของคำถามประจำวันนะครับถามว่าผิด
ค่ะ อืมตุ้มจ่านกร้องเป็นคนจังหวัดอะไรระหว่างช้อยที่หนึ่งพิษณุโลกสองกรุงเทพแต่ที่แน่ๆคือเป็นคนอำเภอวังทองค่ะ
อ่า
วังทองก็คืออำเภอหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนั่นเอง
อ่าตอบข้อหนึ่งมา
อ่า
ง่ายจ้ะเออง่ายง่ายนะเอาขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะรีบ
ง่ายจังเลยฮะ ง่ายมากเลย
ค่ะรีบส่งมานะคะ
ส่งมา
สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า พิมพ์แค่เลขหนึ่งแค่นั้นเองเดี๋ยวยิ่งส่งมากก็มีโอกาสมากด้วยค่ะ
อ่าสุดท้ายนี้ให้ตุ้มฝากอัลบั้มสำหรับชุดนี้นิดนึงแล้วก็วางแผงแล้วเรียบร้อยทั้งอัลบั้มเลยครับเชิญครับ
ครับผม ครับตุ้มจ่านกร้องนะครับจากสังกัดชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์นะครับก็ฝากผลงานอัลบั้มชุดใหม่นะครับนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้มีวางแผงแล้วนะครับนะฮะสามารถช่วยกันอุดหนุนนะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังแรงใจนะครับไปเล่นที่ไหนก็อย่าลืมไปเชียร์กันหน้าเวทีนะครับ
นี่นะฮะรับรองว่าเขาไปมอบความสุขกับเสียงเพลงทั้งเพลงช้าแล้วก็เพลงเร็วให้เราได้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งต้องขอขอบคุณตุ้มจ่านกร้องจากค่ายชัวร์ เอ็นเตอร์เทนเมนต์กับคุณบ้าครับตุ้มคร
ยินดีครับขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
ตุ้ม
หลังจากรายการเราจบเรียบร้อยแล้วนะครับสักครู่หนึ่งติดตามผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่
ค่ะ
สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และวันพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมเต็มๆครับหนึ่งชั่วโมงกับรายการข่าวลูกทุ่งบ่ายสองโมงวันนี้เราทั้งหมดและทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ